ที่ เอ ไอ มาควบคุมคนเรา ทุกอย่างมันจะในความเป็นจริงแล้ว มันจะเป็นไปไม่ได้เลย ทางโน้นได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ จะเป็น ChatGPT เป็นตัว ใช้ในการค้นหาความรู้ได้
แล้วเอามาเคี่ยวนะคะที่เป็นถ่านก็ได้นะคะ ส่วนมากที่เราทำมันจะไปเป็นต้องมีเตาปิ้งเป็นแบบนี้ ถ้าเราไปทำเป็นอาชีพของเรา หรือไม่ก็เราก็เอาที่ปิ้งเหล้าที่มันขายละสองร้อยง่ายอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากนะคะอุปกรณ์ไม่มีอะไรมาก
ครับแล้วก็ มาเอาน้ำแข็งฝั่งนี้ได้เลย ใส่น้ำเชื่อมยัง ครับ ไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องเยอะ
ยกถ้วยไปยกถ้วยไป พอเต็มแล้วก็ยก
แข็งใส่ครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลองก่อนเอาใจใจ ใจใจ ลองก่อนลองก่อน
คนนั้นดิ
ใจก่อนมา
อ่ามามาเขย่า พอ
ฮะเดี๋ยว
หลายคนไม่ใส่ผัก
อ่าหั่นแล้วมาส่งคุณครูชิ้นนี้หนูสั่ง อะไรนะคะ
มันก็ต้มช้าหน่อย เวลาเรากินมันก็เปื่อยนิดเต้สวยงามครับ อ่าแค่นี้เอง เล็กยิ่งดีครับก็รอเร็ว หนึ่งคนครับ
จุดมุ่งหมายเป้าหมายคือให้เรา
ของลูกทำไว้นะ
สามารถ สร้างเงินสร้างรายได้
อ่า มังคุดต้องทานะคะ มังคุดต้องทาเอามาค่ะ
แบ่งเบาภาระ
ก็ นั้นได้เลย อ่า ชมพู่นี่จุ่มแบบนี้ได้เลยนะคะ คะแล้วหนูก็บีบใส่ลงไป ใส่ลงไปเสร็จอย่าให้มันแบบนี้อ่าทำเลยค่ะหยิบเลยหยิบเลยค่ะ อ่าทำให้
เราขยับไป กดไปครับกดไปครับ
ป้าลูกชิ้นปลาก็อยู่แต่ลูกชิ้นปลาไส้กรอกเด็กๆก็อะไรอ่ะจ้อนะจ้อไก่จ้อ
เอาขึ้นมา
สามคน ก็แห้งแล้วลูก รอแป๊บนึง
มันก็ไม่อร่อยถ้าใส่น้ำจิ้มนิดเดียวเกินใช่ไหม
มองกล้องด้วยมองกล้องมองกล้องมองกล้อง มองกล้องครับมอง
นี่ก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประโยชน์เพื่ออะไร ต้องมีประโยชน์ด้วย อ่าไม่ให้กระดูกเคลื่อนที่ ทำให้
ช่วงนี้นิยมไปเที่ยวแหล่งธรรมชาตินะครับด้วยคำว่านะครับชูมือขึ้นสูงๆเพื่อให้คนรอบข้างที่อยู่ไกลเห็นมือขอความช่วยเสียงดังๆเพื่อให้คนรอบข้างได้ยินขอความช่วยเหลือ ช่วยโทรหนึ่งหกเก้า เครื่อง A E D มาด้วย มาด้วย เออนำเครื่อง เอ ดี ด้วยนะครับห้ามบอกว่าจากนั้นนะครับต่อไปหน้าที่เราที่จะต้องทำลากเส้นที่หนึ่งครับ แนวหัวนมด้านหนึ่งหนึ่งลากครับ ลากเลยครับลากแบบนี้เลย แล้วชี้จุดตัดครับตรงไหนชี้ตั้งไว้ เส้น อ่าจุดนี้นะครับเราจะวางไปรุ่นหนุ่มสาวถ้าคุณถามว่าคุณยายไม่เท้า ชักที่ ไล่มาถึง A จับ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 แบบเออ จะจะอย่างนี้จะนั้นเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ทีนี้ ห้าสาม